สวัสดีครับ วันนี้สวนบอนสีพระธรรมจะพามา ชมบอนสีวันนี้จะจัดส่งนะครับ มีหลายๆต้นที่ หมดแล้วแล้วก็ หลายๆต้นกำลังงอกรออีกสักครู่ อันนี้เป็น นางกิรินีนี่กัดสีมาแล้วนะครับ กัดสีมาแล้วนางกิรินีใน ตับนางสงกรานต์นะครับ อันนี้เราจะส่งที่ สระบุรีนะครับ มีนางกิรินีกับ เทพนาคา นะครับ เทพนาคานี้ก็เป็นหน่อไม่ใช่ชิ้นผ่านะครับ พอดีมีหน่อขึ้นมาหนึ่งต้นพอดีนี่ ไม่ต้องลุ้นกัดสี พร้อมตั้งแม่ได้เลย ดูการไล่สีการป้ายสวยมาก การเล่นสีที่เป็นเส้นๆคล้ายๆเทพสายลุงนะครับ นี่คือเทพนาคาหน่อของเขาพร้อมตั้งแม่ อันนี้กระถาง6แล้ว เลี้ยงได้อีกหลายเดือนอยู่ อันนี้ก็จะเป็นนางกิรินีนะครับ ส่วนนี้ก็คือมัคควานรังสรรค์ดูการป้ายนะครับ สวยมากๆนี่ มัคควานรังสรรค์ นะครับ แล้วก็มี อีก หลายๆต้นอย่างเช่น นางสุชาดาคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนางสุชาดารองอก รอชิ้นผ่างอกนะครับ รอชิ้นผ่า ตอนนี้ทำจำนวนไว้อยู่ นะครับสำหรับนางสุชาดาเดี๋ยวให้ดู ในตู้นะครับ อยู่ไหนโนอันนี้ ก็จะมี นี่นางสุชาดากำลังคลี่ใบใหม่ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง นู่นนะครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะ จัดส่ง ให้ทุกคนเลยนะครับที่ จองเข้ามานี่ ตอนแรกจะเก็บไว้ตั้งแม่นะครับ แต่ หลายๆคนขอเข้ามานะครับแล้วก็ เราก็แบ่งให้นะครับ เพราะว่าเราก็มี ต้นแม่อยู่ ต้นเดียว แต่ว่า ในเมื่อทุกคนสนใจอยากได้เราก็แบ่งให้นะครับ นางสุชาดาในตับพุทธประวัตินะครับ อีกหนึ่งต้น ส่วนใบเขียวๆนี้ก็คือบวรรัตนโกสินทร์นะครับ อันนี้เขาจองไว้แล้ว มีคนจองไว้แล้วนะครับ บวรรัตนโกสินทร์ นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ วันนี้ จะทำการแยกหน่อนะครับ ต้นแรกเจ้ากรุงอังวะ ต้องรีบแยกครับ เขาจะได้ ออกแข้งไวๆ เดี๋ยวเขาจะมีแข้งตรงนี้นะครับ เจ้ากรุงอังวะ นะครับ เจ้ากรุงอังวะ แล้วก็แยกหนอ นี่ทุ่งนเรศวรที่ทุกคนสอบถามเข้ามาเอาให้ดูหนอ นี่คือหนอทุ่งนเรศวร กัดสีสวยมาก จริงๆ ถ้าไม่มีคนรับนี่ก็จะเอาไว้ตั้งแม่เหมือนกัน พร้อมตั้งแม่แล้วนะครับนี่ หน่อทุ่งนเรศวรแล้วก็ หลวงราชเสน่หานะครับหลวงราชเสน่หานี่ กัดสีชมพูมาเลย อันนี้หน่อเขานะครับนี่พร้อมตั้งแม่เหมือนกัน หลวงราชเสน่หาแล้วก็มี ไก่ตัวงามไก่ตัวงามก็จะแยก ครับไก่ตัวงาม แล้วก็มี อันนี้เป็น ตะละแม่กุสุมานะครับตะละแม่กุสุมาแล้วก็มีหนอ ทศกัณฐ์มีคนจองไว้แล้วนะครับอันนั้นมีคนจองไว้แล้วหน่อทศกัณฐ์ นะครับแล้วก็มี เงาะถอดรูปสีแดง แดงแบบแดงสดๆอย่างเงี้ย ให้ดู นี่เงาะถอดรูปนะครับเงาะถอดรูป เดี๋ยวถ้าแยกเสร็จแล้วก็ อาจจะ ถ้ามีคนสนใจก็แบ่งให้ได้นะครับ หลักร้อย มีต้นไหนอีก ส่วน หนุมานเผาลงกาไม่แน่ใจว่ามีอยู่2ต้นที่แยกออกต้องให้เขากัดสีเต็มที่ก่อนต้องดูก่อนว่าใช่เผาลงกาไหมแต่ว่าอันนี้คือต้น แม่ที่ยังไม่ได้ทำจำนวนนะครับ ส่วนอันนั้นที่โยมเห็น ที่ทุกท่านเห็น ถุงคลุมอยู่นั่นน่ะเป็น ดาวนะเป็นตับดวงดาวนะครับเดี๋ยว ดูใกล้ๆเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดไหมแต่ว่า ก็ลองดูลองลุ้นเอา นะครับลุ้นเอา นี่นะครับดูใบเขา นี่ เป็นตับดวงดาวนะครับ ดาวศุกร์อันนี้นี่ ดาวศุกร์สีเป็นแบบนี้ นะครับ ดาวศุกร์ อันนี้ดาวพุธ อันนี้ดาวพุธนะครับ แล้วก็อันนี้สีมหาโพธิ์ที่มีคน สอบถามเข้ามาเมื่อวานนี้ นะครับสีมหาโพธิ์กับสีชมพูหวานๆแบบนี้ สีมหาโพธิ์นะครับ แล้วก็มีอีก หลายๆต้นที่จะทำการแยกหน่อในวันนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตาม นะครับเดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆ นะครับก็จะมาอัปเดตให้ดูอันนี้เอาแค่ตู้นี้ก่อนว่าจะแยกอะไรบ้างมีต้นอะไรบ้างที่จะ แยกในวันนี้ นะครับนี่ก็มี หลายๆต้น นะครับให้ดู แยกหน่อก่อนแล้วก็ถึงจะ ผ่าหัวในต้นที่ทำจำนวนได้ถ้าเกิดอย่างทุ่งนเรศวรเนี่ยถ้าหัวเขาใหญ่ นะครับ พอแยกหน่อเสร็จก็จะทำการผ่าทำจำนวนนะครับ ทุ่งนเรศวรนะครับ เพื่อให้มีจำนวนเพียงพอต่อความต้องการของคนที่ชื่นชอบและรักในบอนสีนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ อยากจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบว่าปัจจัยที่ทุกท่านได้ร่วมกันบูชานะครับบอนสีจากสวนบอนสีพระธรรมในครั้งนี้นะครับ ก็จะนำไปสมทบนะในงานบุญผะเหวดเทศน์มหาชาติในวันที่ 26 27 มีนาคม 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกๆคนที่ได้ร่วมนะครับ ที่ได้ร่วมปัจจัยมาที่รับบอนสีไปแล้ว นอกจากจะได้บอนสีแล้ว ก็ยังได้ร่วมทำบุญนะครับ ได้ร่วมทำบุญในงานบุญผะเหวดเทศน์มหาชาตินะครับ ที่วัดสว่างมงคล บ้านโนนสะแบง ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ท่านใดสนใจบอนสีต้นไหน หรืออยากจะร่วมทำบุญนะครับ ในงานบุญผะเหวดเทศน์มหาชาตินะครับ พระเวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถา ก็ตามกำลังศรัทธาได้นะครับสำหรับสายบุญสายบอนนะครับ สายบุญสายบอนของเรา ท่านใดนะครับ อยากจะร่วมทำบุญนะครับ ปัจจัยส่วนนี้ก็จะนำไปสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัด เพราะว่าที่ได้ปลูกบอนสีส่วนหนึ่งก็หาทุนเพื่อที่จะสร้าง เพราะว่าที่นี่ยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่ ต้องอธิบายให้ทุกคนได้ทราบ ก็เลยต้องทำหรือว่าปลูกบอนสีขึ้นมา แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้น เพื่ออย่างน้อยๆ เพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัด อย่างน้อยๆ เราได้ปลูก เราได้ขยาย มันก็ได้ทุนมาร่วมทำบุญนะครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกๆท่านสายบอนสายบุญทุกๆคนนะครับ นอกจากจะได้บอนสีจากสวนบอนสีพระธรรมแล้วยังได้ร่วมทำบุญอีกด้วย ขออนุโมทนากับทุกๆท่านนะครับ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทุกๆรูปที่สนใจแล้วก็ได้สั่งบอนสีจากสวนบอนสีพระธรรมไปนะครับ แล้วก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกคนที่สอบถามเข้ามาเมื่อวานเยอะมากๆนะครับ จนบางจำนวนก็บางชนิดบางต้นก็คือหมดนะครับ ต้องรอชุดใหม่นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตมารายงานให้ทราบนะครับ เกี่ยวกับสวนบอนสีพระธรรม แล้วก็กิจกรรมงานบุญงานกุศลที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 26-27 มีนาคม 2565 งานบุญผะเหวดเทศน์มหาชาติ เวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถา ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ